เห็นบ้างไฟแสงต่างๆ3 2 1ไปอย่าผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมตาลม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 ตีฝ่าดังมาทมทมตาลอยลอยไปจุบบังไปอาลุกลม ทั้งหลายเที่ยวบอกเที่ยวจมหลงคาลมบ่สมคำจา ไอ้น้องร้องก่อนลูก โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอฮะโอสาวยโสยืนโฮยืนห้องสาวยโสยืนโฮยืนห้อง เห็นพี่น้องเสื่องกาบก้อนเดินเห็นละพี่น้องเสื่องกาบก้อนเดินใจสะเทือนบ่มีหม่องมวนใจสะเทือนบ่มีหม่องมวน ลมทวนทวนเดใจอีนางลมทวนทวนเดใจอีนางอาข้างห้างอยู่กลางสวนแทน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเฮามันหวน โอ้ยลูกใครมังหมอลำใจเหงาหักเฮามันหวนในสายน้ำทวนไหลเลือนไหลรองไหลยาวๆร้องสีของน้องอย่างไร
สีจาม
ตามรถมันอันนี้บอจักของน้องของน้องของน้องว่าลูกห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงเราหัวใจบึ้งหัวปัง คุณหมอจะตรวจดากแล้วนะดากของเจ้ามันมีฤทธิ์สีดวงไหมเนี่ยไหนดูจิ เจ้าขี้แตกใส่กางเกงหรือเปล่า ให้คุณหมอตรวจดากอยู่นี่เลย งั้นคุณหมอจะร้องเพลงแล้ว เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 อาฟอนตะติงหน่อยอีตะติงหน่อย ให้น้องโซฟอนนะเดี๋ยว อ่ะ ตะติงน้องหน่อยกะจะติงน้องหน่อยชะนิงน้องหน่อยชะหน่อยนางอายุมอที่สองลองให้ตาแดงรอแฟนเดินตื้อ น้ำแล้วก็ยกใส่เกือบอยู่เป็นชั่วโมงอายอเป็นเต้าเปลือย หลดแล้วก็ออกให้น้องเต้นแน่ โอ้ยน้องให้น้องเต้นแน่หนูก็จะ เออให้น้องฟ้อนแน่หนูมาฟ้อนมา โอเคนั่งอายุมอชิสองลองให้ตาแดงรอแฟนโดนเติบน้ำแล้วก็ยกใส่เกือบอยู่เป็นชั่วโมงอายอเป็นเต้าเปื่อยอ้าวหลดนี่ก็ออกเลยเรื่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลดนี่ก็ออกเลยเรื่อย แฟนฉันไม่มา หยิบแล้วก็ได้ที่ชูเต็มน้ำตาโอ้ยลองว่าเป็น โอ้ยเรียกให้น้องฟ้อนแน่ ให้น้องฟ้อนแน่
ว่าอะไร
กูน่ะ เอ้ยโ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 อ้ย
คือฟอนเป็นอะไร
มาฟ้อนเป็นหมอลำคือแม่เพื่อนบอกจะเป็นหมอลำเหมือนอีแม่เหรอ ฮะเหมือนอีแม่อีพ่อเหรอ เพลงนี้เอาเพลงนี้เพลงนี้ มาฟังเพลงแหล่แต่สมัยโบราณแหล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมาแต่บอกพี่น้องเลิกชีวิตชีวาสุดท้ายนำพามาถึงปัจจุบันคนเราไม่แน่เอาไหมเอาไหม เอาลุกขึ้นลุกขึ้น เอาเดี๋ยวกันไป คนเราไม่แน่ผันแปรเมื่อเป็นพลันเกิดโลกเดียวกันละไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนบ้าตาวันเร่ร่อนทำใจจำจรอันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมตั้งผู้เดากับเดาพนังเลยนะแต่ผมตั้งไว้ลูกเอาไว้อยู่กับยากับยาแล้วผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้รู้ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินงานศิลปินมันสุดจริตการทำมากิน ศิลปินตกลงหมอลำจะทำไงเนาะเอาเป่ามือเร็วเป่าแคนจะทำไงเนาะ โอ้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  โตเกียวเนี่ยเป็นหมอลำ เป็นหมอลำแน่นอน100%นั่น
ขนมันติดมือ
อะไรนะ ขนติดมือเหรอ ขนนี่ไงขนบูบูติดมือเหรอ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยนี่บาสู นี่
ป้าปากไปจุ
สาวยโสธร
หนึ่ง
One,
เอาวันแบบนี้
two,
2
three,
3
four,
4
five,
5 6 7 8 9 10
11
11
อะไร
12
โอ้ยแต่เรียนนานาชาติก็เรียน1 ถึง 10ภาษาอังกฤษแถวเรียนบันดอนได้บอดี นานาชาติอย่างนี้วันถึง 10นี่เอาใหม่ Hey, speak English with daddy, okay? Okay, can you speak English? Hey, no. โอ้ย ลูกนานาชาติอย่างนี้นานาชาติเนี่ย นานาชาติโอ้ระวังหัวหน่อยนะลูก ปากว่าไงปากว่าไงภาษาอังกฤษว่าไง
Mouth,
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 mouth.
mouth,
อันนี้อะไร
หนวด
<laughs>
หนวด
อันนี้อะไร อะไรดิ
ฟัน
โอ้ยนานาชาติฟันมาสั่น เมียนานาชาติเลยเนาะ โอ้ยไม่ได้อย่างนานาชาติอะอะไร อะไร
วันนี้มีความสุขมากได้เห็นภาพแบบนี้แม่น
อันนี้อะไร
เอ๊ะ
อะไร อันนี้อะไรหัวมันสิไงหลังพอ อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นี่
โอ้ยไปเรียนไปยีเหล็กไฟไป ไปเร็ว ไปยีเหล็กไฟไหม
ไป
หินเหล็กไฟก็ได้หรอกอันที่มา A B C อยู่นี่นะ เดี๋ยวหนูเรียนอีกนิดนึงก็ได้นะลูกเนาะเรียนอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ยลูกอย่าดึงโอ้ยอย่าดึงเมื่อกี้นะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา พี่ตามหา คนงามอ้าวจากสารคามไปถึงเมืองอ่อนกันละอยู่มาเรื่องยินแต่ไปเห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีเอ้าหาแก้วตาเดียวมาดูครับไม่ได้นอนไม่ได้หลับอยากจะพบคนดีหาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีจากอุดรธานี สองคายโอ้ยอังเอ้ย อังเอ้ยอากอดกันก่อนอากอดกันก่อนอากอดฮาริฉามเคินฉีเออ เอาโอเคให้น้องกินให้น้องกิน โอมเพียง โอมเพียง
O P.